เจิมตลอดเลย
อีสาวก็สาวกว่าสาวก็สาว
จนว่าตื่น
เออ
แข็งแรง
เต็งห้าเอาไปเต็งหกได้ไปเต็งหกแทน เออ ห้าสองไปใส่หกสองเลย อืม เอา
เขายากหกจะไปใช้ต่ำ
เอาบ่
อยากหาไปใช้หกหกใช้ต่ำ
อ๋อโอเครู้เรื่อง
อืม
อ่ะเอาอีกวะเต็งหก
เอาใส่หาตามมันนะเจ๊
เต็งหกเอาอีกวะ
หกบ่
เออ
เอากักหาต่ำ
อืม เยี่ยวเดี๋ยว
เบาเหี่ย
เยี่ยวบ่
อืม
สองตั้ม
อืม
ไปอยู่หกสูง อ่ะเปิด
หกแล้ววะ
หกกับสี่แหละจังไรก็สูงแหละจับ
สามี
เรียบร้อยด เรียบร้อยดีดีร้อยเรียบเรียบร้อยดีก็ดีร้อยเรียบ
หนึ่งสองสาม เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสี่สามห้าสาม เก้าสี่สิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่สี่สิบเอาไปสองอัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตัวของเจ้านะสองเงินเอาไป
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ในครบเหรอ
สี่สิบห้าสิบหกสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะไป
อืม เต็งต่ำ สี่สามเอียว เต็มเต็ม
แค่นี้จ้ะ
อ่ะเจ็บฟังเด้อ ปุ่นส่วนปุ่น ต่ำเอียวเต็งต่ำ หกสองหกเอียวแต่เป็นตำเอียวเต็งหกเต็งต่ำหกโอ
อือหื
้
อได้แต่เต็งหก
ยเต็งหก
หมื่นเดียว
หอยมาเต็งหกอีดีป่ะมาเต็งหกอีดีว่ะ
มาเดือนหกที่สามมาเดือนหกหาสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เพื่อนเอาไปแล้ว
แปดเก้าสิบ
เต็งเต็งต่ำแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอาไป
นี่
อีโต้เลย
นี่ตัวดับ
บ้าเจ๊เขย่าดีใช่ปะมาเต็งหกนะเจ๊เนาะ
มันนี้มากินเงิน
เออมากินเงินอีเลยวะ
นี่มาเงินได้มัน
เอออ๋ออ่าเงินหลายนะเจ๊เนาะ
อืม
เขย่าดีใช่ปะ
เอาดีแต่ว่าว่าสันเต็งสามก้อนห้าสาม
เต็งกันยังสามไฮโลมีแต่หกเอากันไปให้กันว่า
อืมหลายเติบตัวนี้ยังมาหลายดอกเด้อ
หกสูงก็ห้าสามไปเต็งหกเดี๋ยวตามสามเท่าไหร่
สิบใบ
สิบใบหกสูงอยู่หกสูงเลย
มา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกกี่ปังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกกันไปหายก่อนพามาหกสี่สามเปิดยังเสียบริเสียเต็งสามเลย
นะ
สามอีหลี
สามตามอีกแล้วก็กักหาสามไปสองหมื่นของเจ้าสองหมื่นบ่
มันก็จังหมื่น
สองหมื่นด้วยกัน
สองหมื่นโอเคอืมโบหก
ให้ได้ให้เสีย
อ่านหกสี่สามคอยนี่ละเสีย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
สามต่ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เดี๋ยว สามหมื่นหกเนี่ยสี่หมื่นสามต่ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบติ่งสามเท่าไหร่เนี่ย
อืม สองหมื่น
ไปสี่หมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อาปากสำงับอยู่
เก้าสิบไป
หืม
อาปากสำงับอยู่
หิวของ
ไปยาวเลยเจ๊
อ้าว
คอยเนาะ
พอแล้ว
ตาเนี่ย
ต้องเฮ็ดนี่
คอยจังซี่ก็น่าสิมีสี่ล่ะ
กระดองเบิ่ง นี่ไม่มี เอาเกะมันนะโทรศัพท์เกะ ถอดปลั๊กออกก็ได้
เตรียมไว้
จะบอก
เก้าเจ็ด แป๊บเดียวนึง
ลาซาด้าเตือนภัยเพิ่นมา เตือนภัยอีหยัง น้ำท่วมบ่
หกสูงได้จากใบเจ๊
สามสิบ
เจ้าลงจะไป
ลงเท่าไหร่แล้วน่ะ
สิบห้า
สิบห้าเดี๋ยวลงอีกสิบห้า
เอาให้อีกห้าใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาทอนให้เจ้าลงลงพละสิบห้าใบ
หืม
นี่เขาทอนให้ที่มาเอาไปห้าใบลงมา
เจ้าสรุปว่าจะลงจะไหว
สิบห้าใบ
ลงคนละสิบห้าบ่
เออ
โอเคดูเรื่อง อ่ะเปิดเลย
เกิดเลยเนาะ เจ๊นั่นอู
อ้
ยได้เต็งหกกับหกสามมา
ืมสี่บ่มี
เอา
อ่านหกสี่สามมาหกสามเอียว
เออ
โอ้ย
ได้เยอะได้เยอะเสียแต่หกสูงสิบใบแค่นั้นสิบห้าใบ
เสียเบิดแล้วข่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มาหกสามเอียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อืมเหลืออยู่
เดี๋ยวอยู่นะเจ๊
ดำหมื่น
บ่เหลือจั่งใดข่อยเสีย
<laughs> จะติ่งแล้วก็หลายหมื่นแล้วเนาะ
สี่กับสามนี่มาดีขนาดเลย ตดก่อนเลย หกสาม มากันนะตัวนั้น
อะไร
เจ๊
อืม
ฟังเด้อ เต็งหกกับหกสี่นะ อยู่ต่ำเอียวต่ำเอียวเต็งต่ำนะ
หกสูง
หกสูงหกสี่เต็งหกต่ำเอียวเต็งต่ำ
อืม
เปิด
หกสองหกสี่
ลองขายหกวันนะตอนนี้
อื
เอาละ
ม
ต่ำเอียวเต็งต่ำถือแต่เต็งต่ำ
มันจะติงตามอ่ะ
ไปติดกัน
หกสี่ว่ามีสาม
ที่สามดิ
บ่มีจังไดเพ้อเวอร์อยู่นะ
เพอเวอร์อยู่เลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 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 หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตายอยู่มาอยู่ไกล <laughs> มองได้มันว่างก็เปิดไปพุ่นแล้ว
จังว่า เขาก็ใส่ของเบิดนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหก เจ็ดแปดสิบเก้ายี่สิบ
โอเค
เรียบร้อย เรียกว่าตองสองสนอกได้ได้เบิ่ง
เบิ่งนะไฮโลเปิดออกมาต้องเบิ่งก่อนอันดับแรก จังกิน บ่แม่นซาวปรับโลด
เสาถึงตัวซื้อความเนาะเจ๊
อืมเจ้าตัวถือเปิดออกมาจ้าเปิบโลดจักออกอีหยัง
เจ๊นั่นนี่มันได้เจ๊
อืม
นั่นนี่อืมนั่นน่ะ
เข้าใจปะเจ๊
อืม
อืม
หกขึ้นคือเก่าล่ะ
สิบห้าใบ อันสอง
สิบห้ากับสิบห้าตัว หกสูง ต่ำสองสิบใบ
ไปสิบใบ
อยู่หกสูง น่าสิมาหกหาสองป่ะเอาต่ำไอ้หกสอง หกสอง สี่สอง ไป
เปิดนะจ๊ะ
รุ่นเอาหกมาก่อนเด้อ
อืมสามก็ได้
บอสามบ่ได้ สี่ โอ
เอียวเอียว โอ้้
ยสามอยู่ใส่ล่ะ
ย สามหกกับบ่มี
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ
ป
ได้แต่สี่สองเว้ย
เด้อ
าด
เรียบร้อยแล้วครับ
คารีเอ้ยคารีคารีเพิ่นว่าไปคิว
บ่มีคนถือเลยนี่
บ่
ไม่มีใครถูกหรอกครับ
คอยสิบอกเข้ามาหยังไปหยังว่าคารี
โอ้ย ออกสิยังเรียบร้อยติดิเจ
หมวนสิเรือติ
เขย่าดีใช่ปะเขย่าแบบนี้
ออกแนวนี้จะสิเรือติ
สิเหลือแล้วล่ะ จะเอาไว้ดูดู
เดี๋ยวแต่สิเรียนตาหนา
เอาไว้ดูดู
เดี๋ยวแต่สิเรียนรอบหน้านั่นน่ะ โอ้เด้เด้เจ๊ เบิดก่อนเมียก่อนเด้
เนี่ยแบบนี้แหละสามสามสองค่อยเริ่มสิจับจุดเจ้าถือแล้วเจ้าโดนแน่นอนตานี่ให้เอาไหม
ไม่เอาหรอก
บ่บ่
อ๋อเจ๊หกเจ๊ขี้เกียจ
นะ เต็งสาม
สิบสาม
ไม่เอาหรอกฉันไม่เอาหรอก
ลงเน้นๆซ้ำนี่ละ
สิบใบล่ะ อืม เจ็ด
มา หกห้าหก เต็งหก หกใบ เนี่ย ตอนนั้นออกสามสามสามสองสองเนาะตอนนั้นเนาะ อ่ะเปิดเลย สาม สอง
เอี่ยว
เอียวเยอะ
หก
สอง
สองนั่นแน่ได้สองต่ำ
โอ้ ยได้แต่เต็งหก
เอี่ยวหกสอง
โอ้
สามต่ำ
ตามตามกันเรียบร้อย
นี่
เอาไป เอาไป นับเบิ่งถึงบ่สองหมื่น
คือ อ๋อนี่เอาไป เอาไปกักผู้ละอัน
เก้าสิบเอ็ด
อืม
กักสี่สองจะไปใส่ต่ำ
สองสามสี่
อืม
แบ่งกันคนละสองหมื่น ถูกต้องปะอืม
อืมอืม
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสอง
เอาเต็งหกไปหายไปเยอะใส่
ก็นั่นแหละใครเอาไป
สามสี่ ห้าหก
เต็งเท่าไหร่
เจ้าเต่งต่ำ
เจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
ฮะ
เต่งต่ำของเจ้าเต่งสามเจ้ายักษ์อัน
เต็งหกเท่าไหร่
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
อืมอืม
เอาอยู่ในหันน่ะ
ไป สี่หมื่นหกหมื่นรวมทุน
ของข่อยหมื่นเจ็ดของเจ้าหกพัน
เอาไปที่ละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกไหม
ข่อยบ่ได้ตื้มบ่วะ แบบข่อยบ่ได้ตื้มลงอีกดิ คือจั่งข่อยตื้มลงอีกวะ
หกพันมีหกพัน
ข่อยบ่ได้ตื้มลงอีกเลย
ของข่อยหมื่นเจ็ดหนึ่งสอง
อืมเอา
อ๋อ
สามสี่
ห้าหก
ข่อยลงสามสองเนี่ยเนาะ
ห้าหกเจ็ดแปด
อันนี้หกสามสิบแปด
เติมอีกสองใบ
สิบเก้ายี่สิบอ่ะไป ครบ
เลย
เรียบร้อย
อะไรเดี๋ยว
เอาวะเนี่ย
เอาไปเนาะ
สี่เอียวเอียว สี่เอียวเอียว เต็งเอียวไหม ไป สามสองเต็งเอียวเอาไหม ว้าว
ไป
เราบ่อยข่อยเราบ่อยข่อยอยากเอา
ลงไปดิ
มีคนเอาวะ เอาไว้นี่ละ
มานี่ เต็งเดียว
สี่เอียวมาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แน่
จะเอาไหมล่ะ
ว้าวข่อยสิลงสี่เอียวอยู่ตอนนี้ข่อยสิ
เราก็แต่งเก้าหกห้าก่อน
เอ อมาบัดนี้ข่อยได้โอกาสแล้ว กักสี่ตำต้องสี่เอียวเอียวสิบอกให้
จะมือน่ะจะกินฟรี
ตัวอะไรที่สิเอาวะตัวอะไรสิเอานะบัด เต็งหามา เต็งต่ำ หาสองมา หาสอง สามสอง ยังละหกใบเด้อ สี่เอียวเอียว ต่ำสี่ลงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สิบใบ
สิบใบ ปึ๊บ ปึ๊บ มันอยู่ต่ำสาม
ขาดเลยนะว่ามีสี่
อ่ะเปิด
แปดหมื่น
ต้องมีเอียวละสามสามเอียวมะ
สามสามสอง
นั่นทึกเบิด
อื
เปิดข่อยมักอยู่ได้สอง
ม
เรียบร้อยกินเหมือนเดิม
ตามยอวกาว่าอยากเอามา
ได้เอาสามสองเอาไปเลยนี่นี่ ไป
มันเล็บเบะนั่นบ่เล็บ
โอ้ได้พอโล
อืม
เดี๋ยว อันนี้สองหมื่นเนาะ
แมน
สองหมื่นได้หกหมื่นแม่นบ่เอาเดี๋ยวสอมให้อีกสองหมื่น
แมน
เก่งนะวะ
เจ๋งบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สิบ
ต่ำสามเท่าไหร่มาหันเจ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สองใบ
ต่ำสามหายไปใส่
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ฮะ
สี่สิบห้าฮะ
ต่ำสามหายไปใส่
ตำสามสองใบบ่อยู่นี่
สองใบ
ต่ำสามหายไปใส่
อันนี้อหย่างไรเจ๊
อยู่ในมือคนละ
อันนี้อันนี้ตำ
อยู่ในมือนะ
เต็งต่ำ
อันนี้เต็งตำมาไหมเจ้าจะหาไปใส่ตำเนี่ย
เอาไปเลยนี่
เอาให้ขอด้วยเนาะ
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอเค
ต่ำต่ำสามข่อยหายวะมันมันเสียอยู่ในห้อง
หนึ่งสองสามสี่
อยู่ในมือเขา
สองใบ
ห้าหกเจ็ด
บอกแล้วอยู่ในมือนี่แหละ
เก้าสิบ
จักสิเอาไปเข้าไปเฮ็ดหยัง
หนึ่งสองสามสี่
กำลังเคลียร์กันอยู่มั้ง
สิบห้าใบเจ๊
สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบห้าสามสาม
โอเค
ตามตามสามสองใบเนาะ
สองใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เดี๋ยวซ้ำนี่ละข่อย <laughs> ซ้ำนี่
สามสองได้ระบบหกใบ
สามสอง
อืม
ยังทันได้หายเจ้า
อืม
หนึ่งสอง
ได้ระบบสนใจระบบสนอง
สามสี่ห้าหก
ก็ยังว่าถามเอาของใคร
ทันได้หายได้แล้วบอกคนวะ
มันต้องถามตัวเองมาเข้าใจเฮาหรือบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เออ
<laughs> ถามเจ้าของดีละว่าได้ระบบ
เจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
ได้หรือบ่ว่าซั่น จะไปสิตอบให้แล้วนี่ก็ได้
ห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
แล้วคนงามสิตอบติ
เอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
กูจักกับมึงแล้ว
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบได้แล้ว
เออได้แล้วก็เลย
ได้ละ
เออ
จบได้จบเนาะ
เออ
เออ
เออได้แล้วจบเลย
ได้แล้วจบ
ได้ระบบว่า
เด้อ
อืมหัวแกแดงสัน แน่สี่สามเอียวเต็มเครื่องเลยวะ เต็งเอียววันนี้แม่บ่มีจักโต ดีนะเพิ่นเอาเต็งเอียวไป ใส่หกหายข่อยยังข่อยได้ยังได้คืนมาจากหน่อย
พิจารณาสิจะออกตัวไหน นี่ในฟังดีๆนะโอ้ยว่ากันนะ
ฟังอยู่
โอ้ยกลืบมาเสร็จละ ดักหกหาเลยก่อน
เดี๋ยวจดก่อนตอนนั้นออกยังวะ ที่เราแบ่งกันลงหกสูงแม่นออกยัง
สี่สี่เอียวตัว
บ่
อืม
โอเค เย่ทั้งหมดเลย
อืม
ยิงแดงเต็งต่ำ
มันเกลียดเรากินเดียบมันบ่
อืม
<laughs> แบ่งกันโลหกสูงอย่างดี อะไรโอ้ยโทษ ห้าสามบ่
แม่
นี่เด้อโซนนี่ไปพุ่นเลยยิงแดงเต็งต่ำ เอาสิเอาต่ำสี่ยี่สิบใบนอกที่เหลืออยู่ต่ำเอียว เปิด เต็งเต็งต่ำเด้อ
นั่น
อืมสี่สาม
ได้สี่สาม ดันไปเต็งห้า
โดนสี่สาม
ถึงหาไม่ได้
เต็งห้าไม่มี
ก็ไม่พูดถึงว่าได้สี่สามแต่เจ้าของดันไปเต็งห้า
กักกักหกหาเท่าไหร่
สองหมื่นหกสูงหมื่นหนึ่ง
สองหมื่นหกสูงหมื่นหนึ่ง
แม่ง
สี่สาม
สี่สามหกใบ
หกสี่สามเลย
ยังไม่เดินกลึบ
ห่วย ดีกว่าออกสิบเอ็ดสั่นกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
ดีกว่าออกสิบเอ็ดอีก
ได้สามปีก็ได้
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะเก้าหกห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสี่สามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอ่ะสี่สาม
กักหกห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ ตอนลงลงหกสูงมันออกสี่เอียวๆตอนนั้น
เด้อ เดี๋ยวเฮ็ดใหม่เลย บ่ต้องเขย่าแห้ง่
แม่นบ
มาใหม่ เขาจะได้ซ้ำนี่ได้โซฟาสบายดี ทางนอน
เขาให้มาฟรี
ให้ของฟรีมาเลยมีมาบอกนะ
ที่จะได้ต่ำสองมันออกอย่างก่อน
อะ
ถ้ามีบอกนะจะไปรับนะ
ที่จะได้ต่ำสอง
อัน
สิบ
ถ้ามัน
เอี
ห้า
หายซ้ำนี่จะเขาจะไปใส่ใส่เนาะ
ยวบ่มีสองสองสามสาม
โอ้ห้องเจมันไม่ได้หรอก
สองสาม
ห้องเจน
สองสามสองสองสาม
สอง
มีอย่างเดียวเอาไว้นั่นแหละแล้วก็ใครจะนอนก็ไปนอนเลยข้างบน เนาะ
ที่คอยเอามากักซีต่ำไหมนอกอย่างก่อน
นั่นละ อันเจ้าเต็งเอียวนะเอาเมียเอาเมียฮะนะ ไปกักสามสองสองสามสามนั่นแหละ
โอ้ยอยู่แต่ละที่
เขาซื้อมาแล้วเขาว่าสีไม่ถูกใจ
โอ้ยังไงอยู่ด้วยกันน่ะเนาะ
โอ้เขายังไม่ทันได้นี่เลยเอาไปวางไว้แล้วก็
มันไม่เข้ากับสีบ้านเขาหรือเปล่า
ไม่ใช่เขาดูเหมือนเขาสั่งออนไลน์ไงแล้วดูมันออกสีแดงเลือดหมูแต่มาแล้วมันเป็นสีออกน้ำตาลก็เลยไม่ชอบ
อืม สีไม่ตรงปก
อืม
ให้ฟรีเหรอ
เท่าไหร่สามสี่ห้าเนี่ย
อยู่แถวไหนจะไปติดต่อจะได้
เช้า
เอาไว้เนาะ
รู้จักกับเขา จะได้ไปทำความรู้จักไว้
โอ้ย
ตำสี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ที่อาจจะมีของฟรีมั่ง เอามา
เปิด
น่าสิเปิดแล้ว
ไม่เปิดได้ไงลุงอืม
น่าน
อะไรล่ะ
มากักสี่ตำกักหกสี่มาน่ะกักสี่ตำเออเปิด
ที่ตามบอก มา
เต็มเต็ม
นั่น
หกห้าสอง
บางหนึ่งใส่หกหาได้ได
คือว่าใส่
จังหวะนี่แต่แน่มากก็เลยหันมาใส่หกสี่
อืมสามสี่ห้า
เงียบปิด
เรียบร้อย เต็งสอง
สอง
เต็งสองสองหมื่น
สาม สี่สี่หมื่นพอดี สี่หมื่น
เธอเต็งสองสองหมื่นใช่เหรอ
เต็งสองเออ
อืม
เต็งสองของตัวนี้หรอกเอากลับหาสามขึ้นไป
อะไรสักบาท
สองหมื่น สีชมพู
โอเคเอา
เออนี่แหละ
บ่เสียนี่บ่
กระโคหาเต็มเลย